ต้นชะอมไม่ควรให้สูงมาก ต้องตัดแต่งให้เป็นทรงพุ่มอยู่ตลอดเวลา ไม่ควรให้สูงเกินหน้าอก เพื่อสะดวกในการเก็บเกี่ยว หลังจากที่เราตัดแต่งแล้ว เราก็รดน้ำให้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก แล้วชะอมก็จะแตกยอดให้เราเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ชะอมต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณสิบปีแล้วก็ตัดแต่งและเก็บยอดกินตลอดทั้งปี บริเวณที่ปลูกก็ปลูกบริเวณหลังบ้าน ชะอมก็จะโดนแดดประมาณครึ่งวัน ชะอมก็อยู่ได้แล้ว ปกติชะอมชอบแดดต้องโดนแดดตลอดทั้งวัน แต่แดดครึ่งวันผักชะอมก็พออยู่ได้ และเจริญเติบโตให้เราเก็บกินได้เป็นสิบสิบปี ก็ตัดแต่งกิ่งชะอมจนเกลี้ยงแล้ว กิ่งชะอมที่ตัดแต่งเราก็มาเด็ดยอดอ่อนไว้ทำกับข้าว สำหรับใบแก่และกิ่งก้านของชะอมก็นำไปทำปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ค่ะ ตัดแต่งกิ่งชะอมเสร็จแล้วก็จะมาย้ายกระถางให้ผักแว่นสักหน่อย ผักแว่นปลูกลงกระถางเจ็ดนิ้ว เล็กเกินไปก็จะย้ายลงกระถางสิบสองนิ้ว กระถางสิบสองนิ้วนี้ก็จะเป็นกระถางเก่านะคะ ขอบของกระถางก็หลุดหมดแล้ว เพราะว่ากระถางใบนี้ซื้อมาได้สิบกว่าปีแล้วค่ะ ซื้อมารุ่นแรกเลยที่ปลูกผัก ก็จะย้ายลงกระถางสิบสองนิ้ว นำใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางก่อน เพื่อป้องกันดินไหลออก ดินที่ใช้ปลูกผักแว่นก็จะเป็นดินเก่าที่นำไปตากแดดแล้วแต่ไม่ได้ผสมใหม่ เพราะว่าผักแว่นนี้จะชอบดินชื้นๆ ดินไม่ต้องระบายน้ำก็ได้ เพราะว่าผักแว่นเนี่ย จะปลูกในน้ำก็ได้ หรือว่าปลูกในดินก็ได้ แต่ดินต้องชื้น ผักแว่นชอบความชื้น ถ้าปลูกผักแว่นในน้ำก็ต้องใส่ดินลงไปด้วย แล้วก็เทน้ำลงไปให้น้ำสูงกว่าดินประมาณครึ่งเซนติเมตร หรือว่าหนึ่งเซนติเมตร แล้วเราก็นำผักแว่นลงปลูกเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนก็จะมี คลิปที่ ปลูกผักแว่นให้ดูนะคะ ลองไปหาดูกัน ย้ายลงกระถาง สิบสอง นิ้ว จากกระถาง เจ็ด นิ้วก็จะมีช่องว่างก็ต้องเติมดินลงไป แล้วเดี๋ยวค่อยรดน้ำ สำหรับการดูแลผักแว่นก็รดด้วยน้ำหมักปลาทะเล ผักแว่นก็เจริญงอกงามให้เราเก็บกินได้ตลอดเวลา นี่ก็จะเป็นไส้เดือนนะคะ ติดมากับดินเก่า ก็ให้เขาอยู่ในกระถางผักแว่นเลยค่ะ หลังจากที่ปลูกผักแว่นแล้ว แม่มะลิซ้อนก็จะเก็บยอดผักแว่นที่ย้อยลงมาข้างๆกระถางนี่เห็นไหมคะ จะเป็นต้นผักแว่นแล้วก็ยอดและใบผักแว่นที่เจริญเติบโตแล้วก็ย้อยลงมาข้างๆกระถาง ก็จะเด็ดนำไปกินเลยค่ะ เนี่ยไปกินกับน้ำพริกกินกับลาบ หรือว่ากินกับแกงหน่อไม้ จะไม่ดึงเอาในดินนะคะจะเอายอดผักแว่นและลำต้นของผักแว่นที่โตแล้วก็ย้อยลงข้างกระถางค่ะ เพื่อความสะอาดและความสะดวกในการเก็บกินเนี่ยจุดนี้ก็จะเอาไปกินได้เลย เวลาเขาโตนะคะ ผักแว่นก็จะย้อยลงมาหลังจากเปลี่ยนกระถางแล้วก็ยกกระถางมาวางไว้บนถังสี เนื่องจากผักแว่นชอบความแฉะความชื้น ถังสีนี้ไม่ระบายน้ำ ถังสีเคยเจาะรูแล้วรูตันค่ะ ก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร ยิ่งดีก็เอาผักที่ชอบน้ำมาวางบนถังสี ถ้าน้ำขังผักแว่นก็จะดูดซึมเอาน้ำด้านล่างขึ้นไป เพราะว่าผักแว่นชอบความชื้น แล้วเวลาเรารดน้ำเนี่ยหลังจากรดผักแว่น ให้น้ำเต็มกระถางแล้วเราก็เทน้ำลงบริเวณถังสีด้วย เพื่อผักแว่นจะได้รับความชุ่มชื้นให้น้ำขังในถังสีค่ะ แล้วผักแว่นก็จะเจริญงอกงามต่อยอดให้เรากินตลอดทั้งปีเลย ปลูกผักแว่นปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดไปเลยค่ะ เราก็บำรุงใส่ปุ๋ย น้ำหมักปลาแล้วก็ให้ผักแว่นย้อยลงมาเราก็ได้เก็บกิน และนี่ก็จะเป็นผักแว่นที่ปลูกในอ่างบัวนะคะ ปลูกในกระถางบัว กระถางดำ กว้างประมาณแปดนิ้ว เป็นกระถางตันไม่มีรูค่ะ แล้วก็นี่ผักแว่นปลูกลง คู่ถังนะคะ คู่ถังสีแดง คู่ถังใบเล็กๆ แล้วใบผักแว่นค่อนข้างเหลือง ค่อนข้างใบเล็ก เพราะว่าบริเวณนี้ผักแว่นโดนแดดตลอดวันเลย ผักแว่นเนี้ย ถ้าอยู่บริเวณที่มีแสงแดดลำไรแดดไม่จัด ใบของผักแว่นจะใบโตใบใหญ่ แล้วก็ใบสวย สีเขียวสวย แต่ถ้าผักแว่นได้ตากแดดก็ใบจะเล็กๆก็โตเหมือนกันนะคะ แต่ใบไม่ใหญ่เหมือนกระถางที่อยู่ในบริเวณแสงแดดลำไรค่ะ อย่างกระถางนี้อยู่ในบริเวณแสงแดดลำไรยอดงามมากเห็นไหมคะ เก็บยอดไปเก็บกินกับน้ำพริกค่ะ อร่อยมาก แล้วอะไรล่ะลูก หนูจะเอาอะไร นาขวัญจะอ้อนเอาอะไร ฮะ หนูจะอ้อนเอาอะไร บอกยายดู ขวัญ ขวัญลูก หนูอยากได้อะไร ฮะ บอกยาย หนูอยากได้อะไร นาขวัญ นาขวัญ หนูหันมาหายาย หนูอยากได้อะไรลูก หนูอ้อนหนูจะเอาอะไร ฮะ แล้วหนูจะเอาอะไรล่ะ ลงมา สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วย ป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช ต้นพันธุ์มะตูมแขก ต้นพันธุ์ผักหวานบ้าน แล้วก็กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่น ต้นผักแว่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณ และมีเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ ชนิด สนใจก็ทักมาเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ